มาถึงเรื่องราวนี้ดีกว่า อุ้ยพูดถึงเรื่องครอบครัว ไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่า เพราะว่าแบบ
ทำไมทำไมทำไม
ผู้หญิงคนนี้เธอแบบว่า
ทำไมทำไมทำไม
ช่วงชิงอำนาจ
เออ
เธอจะสนใครไหม
เออ
เพราะว่าด้วยตำแหน่งที่เธอเนี่ยนะต้องกุมเอาไว้นี่มันค่อนข้างที่จะต้องโดดเดี่ยวซะเหลือเก
หรือแบบมันิต้องทำเพื่อครอบครัว
น แต่ว่าเรียกได้ว่าแค่ตัวอย่างก็ทำโซเชียลแตก
จ้ะ
วันนั้นไปดู EP แรก
เออเออเออ
กับทาง ผู้ที่ร่วมกิจกรรมแล้วก็ทางสื่อก็เรียกว่าโซเชียลแตกอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ดู EP แรกไปแล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใจดีดี
เออ ดีแบบยอยักษ์กะลัน80
เออ
โอ้โห
ตัว
จ้ะ
และวันนี้เราได้รับเชิญแม่หยัวแห่งอโยธยาตัวจริงมาพูดคุยกับเราเลยดีกว่าแล้ววันนี้เธอสง่าสมมงมากคุณ
เออ
จ้ะ
ใหม่ดาวิกาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาล่ะก่อนอื่นต้องเท้าความถามไปถึง
ครับ
วันที่รอบสื่อเนาะ
อืม
ค่ะ
ครั้งแรกที่เราจะไปดูด้วยกันแบบเป็นยังไงบ้างเราได้คุยกับเพื่อนๆนักแสดงไหมว่าเฮ้ยเธอตื่นเต้นน่ะพี่
อืม
ทุกคนตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าทุกคนยังไม่เคยเหมือนแบบยังไม่เคยดูตอนหนึ่ง
สัน ค่ะ
อืม
แล้วก็พอดูปุ๊บก็แบบประทับใจมากเพราะว่าการที่ดูในโรงมันเหมือนได้ดูกับแฟนคลับแล้วเราก็จะได้เห็นเหมือนแบบเขาชอบซีนไหนเขาจะมี react เลยค่ะเขาจะหัวเราะขึ้นมาเลยเขาจะแบบเหมือนแบบเชียร์ขึ้นมาเลยกรี๊ดขึ้นมาเลยแบบ
หรือแบบหูหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่เขากรี๊ดพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตื่นเต้นค่ะใช่
ค่ะโอ้แล้ววันนั้นก็มาแบบ
นี่ ทุกคนจัดเต็มนะ
เต็ม
inner อะแต่ละคนน่ะ
คนดูยังแต่เธอมีใบสีจ้ะ
มีใบสีแฟนคลับหนู แฟนคลับหนูเอาใบสีมาให้
เอามาทำอะไร เอามาให้
อ๋อเหรอ
ปกติอีเวนต์ทั่วไปก็จะเป็นช่อดอกไม้เพราะมันเป็นกลายเป็นว่าอีเวนต์ของแม่หยัวมันกลายเป็น
อ๋อไทยๆ
บายส
มันต้อง
ี
keep concept เนาะ
แฟนคลับเขาก็ create ดีค่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักน่ารัก
แต่เป็นงานแบบว่ารอบสื่อของแม่ยูหัวที่หวานมากนะทุกคน
อืม นั่นน่ะสิฮะ
พูดเลยเนอะคือแข่งกันมาเลยกับกระแสที่แบบว่าหุยแม่หยัวน่าดูแม่หยัวดีอุ้ยอยากให้ดูอยากดูแล้วเร็วๆกับอีกอันนึงก็คือหุยเต๋อน่ารักมากเต๋อมาให้กำลังใจ
อ่า
พระชัยในชีวิตจริงไง
หวานมาก
เอ้ยพูดเองอีก
พระชัยพระชัยพระชัยราชา
เนี่ย
ดูดูดู
แล้วแบบเต๋อก็พูดว่าแบบเนี่ยผมมีแม่หยัวเป็นของตัวเองนะโอ้โห
จริ ง
หอมหอม
สรุปว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยโรแมนติกมากจ้ะหวานมากนอกจอจ้ะ
หวานมาก
สนุกดีค่ะสนุกดี
ยังไง
เขินไหมเนี่ยเขินไหมเนี่ย
ไม่แต่ว่าแบบดูเหมือนแบบว่าใหม่กับเต๋อจะแบบว่าคือจริงๆก็เปิดตัวกันอยู่แล้วแหละแต่เหมือนแบบว่าหวานมากขึ้นไหม
อืม
ห
เท่าที่พี่สังเกต
นูก็ ประมาณนี้แหละค่ะพี่หนุ่ยคืออยู่คือตอนไม่มีกล้องหวานกันอีก
เฮ้ย
เฮ้ย
เธอ
แล้วเราเขินทำไม
เอาฉันออกไปจากตรงนี้เถอะ
เราเขินทำไม
ไม่คือไม่คิดว่าคำตอบจะเป็นอย่างนี้
ไม่แต่คู่หนูคล้ายๆคู่พี่แน่เลยหนู
ฮะ
ฮะ
รู้สึกเพราะแฟนพี่อะคล้ายพี่เต๋อ
ยังไง
แต่หนูกับนี่ไม่เหมือนกันเลยลูก อย่าเหมือนพี่ขอร้อง
ให้พี่มีความเป็น unique เถอะ
เออยังไงเรามองว่าเขาคล้ายกัน
อย่าให้ไปทำร้ายใครเลย
เออใครยังไง
ยังไง
ก็แฟนปิวยอมเราอะไรอย่างงี้ไหมคะใช
เออใช่
อ๋
่
ใหม่เขาบอกว่าเต๋อนี่คือน้ำเย็นเลยใช่ไหม
อ
ใช่ค่ะใช่ใช่
หรอแล้วเวลายังไงเวลาเราปี๊ดยังไง
คือหนูอาจจะให้สัมภาษณ์ทุกครั้งว่าพี่เต๋ออีกนิดนึงคือเป็นพระแล้วอะค่ะ
พ่อคุณ
แถมไปบวชมาอีกต่างหาก
ใช่ก็ตอนบวชก็มีแบบมีปัญหานิดนึงคือการที่จะออกมาจากคือเป็นทุกคนจะเป็นเหมือนกันแบบพอบวชแล้วไม่อยากสึกอะค่ะส่วนใหญ่
อืมอืม
บางท่านจะเป็นอย่างนั้นพี่เต๋อก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่อยากสึก
ครับ
โอ
ค่ะ
คือซึ้งในแบ้บรสพระธรรมจริงๆ
ใช่แล้วก็พอออกมาเนี่ยปัญหาก็คือเขาจะทำวัดเช้าวัดเย็น
ฮะ
เฮ้ย
ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ตลอดแล้วมันก็เลยมันดีค่ะแต่ว่ามันกินเวลาวันหนึ่งค่อนข้างเยอะ
เหรอ
มันต้องไปทำงานแล้วก็ต้องอยู่ในห้องพระแบบ4
อ่ะใช่ ใช่
ชั่วโมงต่อวันอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้
มันเวลาทำงานเขาก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าเวลาอยู่ในห้องพระมันกินเวลาหนูไง
อ่าเวลากับเรา
ใช่มันก็จะไม่ได้ใช้เวลากับหนู
เออ
ไม่คันไอเราจะไปห้ามก็เกรงจะบาป
หนูไม่เกรงเลยค่ะหนูบาปเลยค่ะ
เออ
ทำไปแล้วเหรอ
แล้วเราทำไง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 
หนูก็คือมารเนี่ยแหละค่ะ
ไม
เออ
จริงๆใช่
แล้วทุกวัน่นี้เป็นยังไงฮะ
ได้ครั้งเดียวได้ทำวัดเช้าครั้งเดียว
อ๋อลดลงลดลง
อ๋อ
ใช่ลดลง
แล้ววันพระล่ะแล้ววันพระล่ะมีสิทธิพิเศษให้เขาไหม
ไม่มีไม่มีค่ะเขาไม่มีแต่เขาทุกวันจะต้องนั่งสมาธิและก็สวดมนต์ทุกวันค่ะ
โอ
โอ้โห
้ ที่ว่าเป็นน้ำเย็นนี่เย็นถึงขนาดไหนอ่ะ
ผู้ใหญ่อะเป็น feel ผู้ใหญ่ก็เย็นๆไม่พอรู้ว่าเริ่มมีอะไรไม่ถูกใจแล้วค่ะจะนิ่งเลย
เออ เออ
หรอ
ใช่นิ่ง
อุ้ยแต่นิ่งเวลานิ่งอ่ะผู้ชายนิ่งอ่ะเราก็จะรู้สึกแบบ
ใช่พี่เป็นปะคะ
เป็น
อุ้ยจบ
พี่จะคุกุ่นพี่จะแบบ
ทำไมไม่พูด
ผู้หญิงอยากเคลียร์ผู้ชายก็จะต้องปล่อยให้
อย่าเออใช่
ผู้หญิงรู้สึกเย็นลงผู้ชายชอบคิดว่าเย็นลงแล้วค่อยคุยกันแต่ผู้หญิงคือ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้คุณนิ่งคุณไม่แคร์ฉันคุณต้องพูดเลย
ไอ้
ต้องเดี๋ยวนี้
ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ทำไมมีอะไรแล้วไม่เคลียร์เลยเป็นอะไรเนี่ยผู้ชายเป็น
พี่ต้องจำไว้นะคะ พี่ต้องจำไว้นะ
จำไว้พี่
อะไร
คะพี่ออฟ
เป็น
จำไว้นะคะ
ฉันก็เผอิญเป็นผู้ชายคนเดียวตรงนี้อีก ก็จะไปหาตัวช่วยไหนไม่ได้เลย
ไม่ฉันก็อยากรู้ไงทำไมแล้วทำไมผู้ชายถึงไม่เคลียร์เลยอ่ะ
เดี๋ยวหนู
ก็บางทีมันกำลังแบบเดือดเดือดกันเดี๋ยวจะ
ทำไมเธอกลัวโดนยันห้าแถวงี้หรอ
ไม่ทันนะคะอย่างนี้
เกิดเดือดเจอเดือดมันจะยิ่งบานปลาย
เธอก็ไม่เดือดสิแต่เธอก็ต้องมาบอกเหตุผลกับฉันว่าทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นไง
เอาบางทีเขาคิดแบบนี้ เอาบอกตอนนั้นจะฟังไหม
อันนี้ไม่ได้เป็นเนี่ยพอแล้วก็ได้
ก็ฟัง
เออเออจริงจริงจริง
ค่ะพี่ อันนี้ไม่จบปัญหานี้ไม่จบ
ไม่ เขาไม่เคยมีแบบหลุดเลยเหรอว่าแบบเฮ้ยไม่
เออเออเออ
หรอไม่มีเคยฮีฮาจื้อจ๊ะ
ไหวแล้ว ระเบิดกลับหรือแบบงอนกลับมีไหมคะ
ตั้งแต่คบมาพี่เต๋อไม่เคยว่าใครไม่เคยโกรธใครเลยค่ะ
โอ้
ไม่เคยมี
พ่อพระ
negative ใส่ใครเลยค่ะแล้วหนูก็แบบ
โอ้โห
<laughs> มีแต่หนูนี่แหละ
รู้สึกเป็นคนไม่ดีขึ้นมา
ใช่
ไม่
ใช่
เราเป็นคนมองโลกหลายด้าน
อ่า
ใช่เราก็จะคอยแบบพอพี่เขาแบบว่ามองโลกดีมากๆเราก็จะคอยบอกเขาว่าแบบอันนี้อาจจะถูกเอาเปรียบนะพี่หรืออะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่คอยบอก
ใช่ เฮ้ย วิว่าไปแล้วเหมือนกันจริงๆด้วย
เหมือนเนี่ยหนูถึงบอกหนูดูพี่สัมภาษณ์กันแล้วหนูก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเหมือนว่ะเหมือนว่ะแล้วแฟนพี่ก็น่ารักตลกตลกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เงียบ
เงียบเงียบเหมือนกัน
เงียบเท่านั้นที่ เอาตัวรอดได้ดีที่สุดเชื่อพี่
ใช้ว่าเอาตัวรอดเหรอ
เอาตัวรอดสิ
เงียบเท่ากับชนะไหม
เงียบไม่ชนะเงียบน่าจะรอด
วันหลังเราลองเชิญเขามานั่งคุยอยากถามความรู้สึกเขาเหมือนกันนะ
ทำอะไรก็ไม่ชนะ
อย่าเดี๋ยวหนูต้องซับน้ำตาให้เขา นะก็คือไม่เคยทะเลาะกันเลย
ไม่ค่ะแต่ว่า
อุ้ย
จะมีแบบพวกแบบ งอนปรับความเข้าใจกันจูนเข้าหากันประมาณนี้
อ่ะเล็กน้อย เขาน่ารักตรงไหนเขาน่ารักตรงไหน
พี่เต๋อเหรอคะ
น่ารักตรงไหนสิ นอกจากว่าแบบเป็นคนใจเย็นเป็นน้ำเย็นให้เราแล้วอย่างเงี้ย
เออเออ
ความน่ารักของเขาอะที่เราแบบว่าเจอเขาแล้วแบบคนนี้อย่างเงี้ย
ที่จริงก็คือความน่ารักของพี่เต๋อเหมือนที่พี่ๆทุกคนรู้จักแหละค่ะเป็นเหมือนเขาเป็นยังไงกับหนูก็คือหน้าจอที่ทุกคนเห็นอะก็ comedy ตลกอยู่ด้วยแล้วมีแต่รอยยิ้มเครียดยังไงเจอเขาก็มีความสุขประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
โอ้โห
ก็
ดีจังเลยอ่ะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีอีกเรื่องนึงเอาอะแม้ว่าจะไม่เถียงอะไรกันเลยเถียงกันอยู่เรื่องเดียวคือเถียงว่า ช่วยใส่เสื้อสีอื่นได้ไหมอย่างเงี้ยหรอ
เสื้อสีอื่นเสื้อสีอื่นเสื้อ
คืออะไรอ่ะ
<laughs> พอพี่เต๋อใส่แต่เสื้อสีขาว
ออกมาจากวัดไงนุ่งขาวห่มขาว
เหรอ
ใช่
แล้ว
ไม่ก่อนไปบวชเขาเป็นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
ตั้งแต่บวชออกมาเอ้ยแต่แอบคล้ายๆข่าวเมื่อกี้แต่ไม่ใช่นะ
ถามเขาไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
สายลุงว่าที่หนูฟังอยู่สายลุงไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
อันนี้ใส่เดี๋ยวสีขาว
อันนี้สีขาว
ใช่นุ่งขาวห่มขาวใส่ชุดสีขาว
เพราะอะไรเราเคยถามเขาไหม
ก็คือพอไม่ได้ใส่ผ้าเหลืองอะค่ะ
อือฮึ
ใกล้เคียงสุดก็คือนุ่งขาวห่มขาว
ตายพ่อคุณ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
<laughs>
ที่จริงดีนะ
ไม่แล้วใหม่สามารถพูดให้เขาเปลี่ยนสีเสื้อได้ไหมจ๊ะ
เออ
หนูตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
พอกลับมาแบบเจอพวกเรา เขาก็
เจอทางโลก
กลับ
ใช่
เออ
มาสู่โลก
ใช่เจอพวกเรากลับไปใช้ชีวิตเล่นบาสเจอเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็
อ๋อกลูมกลับมา
อ่า
เริ่มมีสี
ค่อยๆค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาแล้วค่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
เออเออเออ
ต้องกลับมาแล้วแหละจริง
แต่ทุกอย่างมันก็เป็นภายนอกอะเนอะเอาจริงๆเราแค่คุยกันแบบว่าหยอกล้อเล่นๆแหละแต่ก็รู้ว่าพอเต๋อเขาเข้าไปบวชแล้วแบบว่าใจเขาอะน้อมไปในทางที่ดีมากๆทางเราก็คือสนับสนุน
ๆใช่ ดีมาก คือใช่ค่ะใหม่เป็นคน คือที่จริงพี่เต๋ออยากบวชมาหลายปีแล้วแต่ใหม่อ่ะคือเขาไม่ได้บวชสักทีแต่ใหม่เป็นคนจัดคิวให้เขาบวช
ดีจัง
อ๋อ
เพราะใหม่อยากให้เขาบวชมากๆเลยค่ะใช่เพราะว่า
เลย
เออเออเออ
เหมือนแบบพี่เขาก็จะเกรงใจงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใหม่ก็จะบอกว่าพี่ต้องบวชแล้วล่ะไม่ได้เพราะคนที่พูดว่าบวชแล้วไม่บวชสักที
ค่ะอ๋อ
อืมอืมอืม
มันจะเป็นลางไม่ดี
เดี๋ยวมันไม่ดี
มันมีความเชื่ออยู่
มันเป็นลางไม่ดีใหม่ก็เลยกลัวพี่จะเป็นอะไรก็เลยแบบบวชดีกว่า
ครับ
โอ้น่ารักมาก
ซึ่งตามคำโบราณน่ะ
จ้ะ
ยังไงฮะ
พี่รู้เลย
ว่าจะส่งอะไรเหรอ
1 2 3 เบียด
เมื่อบวชแล้วมันก็ต้อง
ใช่ใช่ อยากต้องเอาจริงใหม่เคยได้ยินบวชต้อง
ใช่ด้วย
ถูกไหมล่ะคนต้องมาถามใหม่เยอะเรื่องนี้เอาจริง
เบียดใช่ ใช่ใช่แต่คือพอยต์ของใหม่ที่พี่ที่คือให้พี่เต๋อบวชคือบวชหนีเข้าพรรษาแค่นั้นเอง
อ๋อ
เพราะถ้าบวชช่วงเข้าพรรษามัน3 เดือน
เดี๋ยวยาวเดี๋ยว
เดี๋ยวยาว
ต้องอยู่ตลอดพรรษา
ยาว
ใช่ไม่ใช่บวชหรอกเบียดบวชหนีเข้าพรรษา
อ๋อบวชก่อนซะจะเข้าพรรษาเพราะเดี๋ยวเข้าพรรษาแล้วเดี๋ยวท่านต้องอยู่นา
เดี๋ยว 3 เดือนมาไม่ได้ถึง
น อ๋อ
เออ
เอาอย่างนี้แสดงว่าก็พร้อมเบียดแล้วดิพร้อมแต่งแล้วไหม
คือน้องอ่ะคือถ้าจะให้แต่งก็คือหนูพร้อมตั้งนานอยู่แล้วค่ะ <laughs> เอาง่ายๆเลยหนูพร้อมมากๆเลย
ตอบคำถามของเธอจังเลย
แต่ว่า
ไม่พูดกับกล้องไปเลยลูก
เธอ
ไม่หนูพร้อมตั้งนานแล้ว
เนี่ยนะ
แล้วตัวพี่เต๋อเองก็พร้อมตั้งนานแล้วอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่หนูยังไม่ฟินกับการแสดงค่ะ ยังไม่ฟินกับยังไม่มี masterpiece ในชีวิตที่มัน
บท ฮะ
อยากมีเยอะกว่านี้ แล้วก็อยากจะทำ
เหรอ
ดูแลศิลปินในค่ายให้น้อง
อืม
generation ใหม่ให้มันโด่งดัง
อ่ะเติบโต
ให้มันเป็นตัว top ของประเทศก่อน แล้วครั้งนั้นใหม่ค่อย move focus ไปที่ครอบครัว
หนูก็กวาดมาหลายบทแล้วนะ
เออ
ย่านาคอย่างเงี้ย
เออพันล้านนะ
หนึ่งบท วันทองอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
และนี่มาแม่หยัวอีกนะ
แม่หยัวแม่หยัวนี่ก็อีก masterpiece หนึ่งของหนู
แน่นอน
หนูจะเก็บครบให้สักเท่าไหร่5 หรือ 10หรืออะไรไหม
หนูรู้สึกว่าหนูยังมีผู้กำกับในประเทศไทยที่เป็นสายหนังที่หลายคนที่ใหม่ยังไม่ร่วมงานใหม่อยากจะแบบไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือบางคนถามว่าเอาแล้วแต่งงานแล้วทำงานไม่ได้หรออะไรเงี้ยใหม่แบบใหม่รู้สึกว่า
เราไม่ได้หรอ
ตอนนี้ใหม่โฟกัสตัวเองพอมันแต่งงานมันจะมีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ยใหม่อยากคือตอนนี้ยังแบบอยากอยู่กับตัวเองอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
มันจะได้แบบโฟกัสเราคือถ้าเกิดทำไม่งั้นเราต้องแบบตื่นมาแบบว่าเธอกินอะไรยังนอนยัง
เจอสามีคิดว่าจะมีลูก
plan
อืม
แผนครอบครัวเพราะใหม่ก็ไม่อยากถ้าแต่งงานก็คือใหม่ก็ไม่อยาก
ต่างๆ
อืมอืม
ทำงาน
เออเออ
เราก็จะเต็มที่กับเรื่องครอบครัวเออ
อยากจะอยู่กับครอบครัว
เออเออเออ
ไม่ได้หรอก
เต็มที่กับครอบครัว
เราคนทำงาน
แต่มันก็ไม่แน่นะของแบบนี้เดี๋ยวเกิดเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยโดยไม่รู้ตัวนะเผื่อใจไว้ป่ะจ๊ะว่าแบบ
หนูก็พร้อมเสมอค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
เผื่อว่าพูดแล้วปุ๊บ
อยู่ๆวันนี้ก็ป๊อปขึ้นมา
แล้วก็คุกเข่าเลยคุกเข่าเลย
เออ
พ
ก็ผอม
ร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้วน้องใหม่พร้อมอยู่แล้ว
ถูกไหมเพราะว่าเราก็ไม่แน่ไง
ใช่น้องใหม่พร้อมอยู่แล้ว
เพราะว่าใหม่เป็นคนหนึ่งที่แบบทำงานหรือทำทุกอย่างด้วยความแบบว่าเต็มที่มากๆอ่ะ
อืมอืม
ค่ะ
จริงกับแม่อยู่หัวนี่คือยังไง
แม่อยู่หัวนี่เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่แบบภาคภูมิใจมากเลยค่ะแล้วก็มีความแบบ ตั้งแต่อ่านบทก็คือสนุกมากๆพี่รักทำมาได้แบบ perfect มากๆค่ะอันนี้แบบให้เครดิตผู้สร้างจริงๆ
ค่ะ ค่ะแล้ว character ของแม่หยัวที่เราตีความแล้วเราอยากที่จะนำเสนอเป็นยังไง
ถ้าทุกคนได้รู้จักท้าวศรีสุดาจันทร์มาอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะคิดว่าแบบเป็นผู้หญิงที่ใช้เรือนร่างในการครองบัลลังก์คบชู้ฆ่าลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างที่จะอื้อฉาวมากๆแต่ว่า ตัวเนี้ยค่ะตัวแม่หยัวเรื่องเนี้ยค่ะเขาก็จะมีความตีความแบบใหม่คือแม่หยัวเนี่ยจะถูก
ค่ะ
train มาเป็นนักรบค่ะจะไม่ได้ใช้เรือนร่างความหอมของร่างกายความสวยไม่ใช่อันนี้คือ
ค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น
train มาเป็นนักรบเลยค่ะ
โอ
อืม
อันนี้แค่เป็นเริ่มต้นนะคะก็คือตีความแบบอีกอย่างแล้วใหม่ก็เลยแบบชอบพี่รักมากที่เขาบอกว่าเฮ้ยใหม่เรื่องนี้แบบ
้ อีกอย่างหนึ่งละ
ไม่ได้เหมือนประวัติศาสตร์นะอะไรอย่างเงี้
อืม
เหมือนกัน
ยค่ะ
วันทองก็เหมือนกัน
เชื่อช่องวันไม่ได้ช่องวันนี้แล้วเขาเรียกว่าอะไรไว้ใจช่อง
เออ
ช่อง
อย่า
วันไม่ได
วันไม่ได
ไว้ใจ
อ่
้
้
นะ
อย่าไว้ใจช่องวัน
า
ใช่เพราะว่าตามประวัติศาสตร์ที่ทุกคนเห็นกันใน YouTube หรือไปอ่านอะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ
อย่าไว้ใจค่ะ
อ่
บอก
เพราะว่าเอา
า
เลย
จริงๆจากประวัติศาสตร์เองก็มีเพียงไม่กี่หน้าเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเราจะตีความสตรีท่านนี้เนี่ยไปครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยก็คงจะไม่ได้
อืม
อยากให้ทุกคนได้เปิดใจ เนาะแล้วก็มารู้จักสตรีนางนี้ผ่านแม่อยู่หัวกัน
ครับ
ให้ส่งเลยค่ะ EP แรกได้ดูกับแฟนๆแล้วดูเดือดมาก
โห EP แรกนะคะใหม่เกินคาดมากเพราะว่ามีเสียงทั้งเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ในโรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันน่าจะออกมาดีแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูตอนแรกไปด้วยกันแล้วก็ดู real time ทางช่องวันนะคะ สองทุ่มครึ่ง วันพุธพฤหัสแล้ววันนี้เสนอเป็นตอนแรกนะคะรีบกลับบ้านนะคะทุกคน
ค่ะ เนอะเราอยากรีบกลับบ้านเลยและที่สำคัญเรามีเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD ด้วยทุกคนค่ะแล้วก็สามารถไปดูแบบย้อนหลังซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
ได้เลยแต่อย่างที่บอกว่ามีแค่10ตอนเท่านั้น
โอ้
10ตอนเท่านั้นค่ะ
เพราะฉะนั้น ไม่สามารถพลาดได้เลยแม้แต่ตอนเดียวโดยเฉพาะตอนแรก
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวจะปฏิไปต่อจิ๊กซอว์ไม่รู้เรื่อง
นะ
ตอนแรกเป็นตอนปูค่ะปูแม้กระทั่งเรื่องประวัติศาสตร์เมืองละโวอโยธยาปูให้ทุกคนแล้วก็ปูพระสนมสีทิศให้ทุกคนรู้จักให้ครบเลยค่ะแล้วพอดูตอนแรกเสร็จปุ๊บ2 3 4ตอนไปยันตอน10เนี่ยไม่มีปัญหาแต่ตอนแรกห้ามพลาด
นี่บอกแล้วนะแม่หยัวบอกแล้วนะว่าตอนแรกห้ามพลาดโอเคไหม
รับพระบัญชา
ประกาศสิทธิ์แล้วนะตรงนี้
นะเพคะ
นะเพคะ สองทุ่มครึ่ง ตัวเองเปิดช่องวัน31และอย่าลืม uncut นะคะเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD วันนี้ขอบคุณใหม่ดาวิกาด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่ๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากๆพี่ลองงานแต่งนะ
ได้เลยค่ะ
Checklist ได้อีกหนึ่ง masterpiece แล้ว
ได้เลยค่ะ
พี่เต๋อปาดเหงื่อแล้วตอนนี้